อยู่ฝั่งโน้นนะคะช้างชรานะคะใช่ค่ะวันนี้มานะคะอันนี้ของยายนวลทั้งหมดเป็นยี่สิบถุงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ อ่าของของคุณแม่เดี๋ยวถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้ของคุณแม่ของคุณแม่ฟาร์มใช่ไหมคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ฟาร์มนะคะเมตตาผลไม้ยี่สิบถุงนะคะให้น้องช้างห้าเชือกนะคะขอบพระคุณค่ะบุญหนุนนำเฮงๆปังๆมีคะแนนล้นเหลือนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ฟาร์มนะคะ กราบขอบคุณค่ะ
ขึ้นมานี่
อ่าแบ่งกันป้อนเลยป้อนเลยค่ะ
ไปลามาไม่ไหวเลยเนี่ยเราลอยไป จะโดนลงความมา
วันนี้ยายบุญยืนนะมาใกล้ๆหน่อยมาใกล้เขาไม่ได้หรอ ฮะ อ๋อ คุณแม่จ๋าสวัสดีคุณแม่จ๋า ล้างล้างนะคะป้อนน้องช้างนะคะ คุณแม่คุณแม่ฟาร์มเนาะใช่ไหมคะคุณแม่ ตูลูโอ้พี่ตูเขาอยู่ อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะคุณแม่ไปส่งได้นะคะแม่ฟาร์มจ๋าเราไปส่งได้ค่ะแม่ เมื่อเมื่อวันก่อนพี่ตูก็มานะเดินที่ในในศูนย์คดนะแม่เดินกับพวกพี่บัวเนาะ แซมสัน เราไปส่งได้นะคะคุณแม่เราส่งถึงที่นะคะแม่จ๋า มีกล้วยนะคะมีสับปะรดด้วยนะคะยังยังมาไม่ถึงสับปะรดลูกใหญ่ๆเลย อ๋อยายบุญยืนเขายังไม่ชินกับเชือกอื่นว่าเป็นช้างตาบอดด้วยเขาจะระแวงหน่อย อันนี้นะคะคุณตาแกขาก็ไม่ค่อยดีเจ้าของ ยายบุญยืนเขา ถ้าจะเป็นช้างที่ไหนที่ตาบอดเขาจะระแวงมากกว่า เขาจะเสียวแบบเนี้ยกลัวใครอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย บุญยืนมาใช่ค่ะคุณแม่บุญยืนเอาให้ยายบุญยืนหยิบไหม <laughs> อ่าคุณแม่จ๋าให้ยาย
เวลาเท่าไหร่จะ happy happy
อยู่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเลยค่ะคุณแม่เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันโอนแล้วจ้าห้าเชือกอ๋อคุณแม่แตงอ่อนนะคะ ยอด ห้าร้อยของคุณแม่ยอดไหนนะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ของคุณแม่ยอดไหนนะคะคุณแม่มันมียอดเข้าพร้อมกัน
แล้วบุญเหลือล่ะ
เขาตาบอดแบบไหนคะแม่มองเห็นอยู่บ้างไหมตาบอดข้างหนึ่งคุณแม่แตงอ่อนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่จ๋าเฮงๆปังๆนะคะของคุณแม่ยอดห้าร้อยหรือยอดสองร้อยมันมียอดเข้ามาพร้อมกันพอเลยยังงงอยู่ กราบขอบพระคุณคุณแม่แตงอ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ สาธุบุญนะห้าร้อยอ่าของคุณแม่อีกห้าถุงจ้า ของคุณแม่แตงอ่อนอีกห้าถุงค่ะเดี๋ยวพาไปดูยายบุญยืนใกล้ๆนะคะ